สั่นว่างของกับผม มันสิได้จ่ายเงินแหม คือบอกอัน รับขันเป็นผมมาอยู่อะโทรไปบอกให้โอน สแกนจ่ายเขา มาแป๊บหนึ่งครับทุกคน วิ่งเดี๋ยวก็จะได้ออกไปคาเฟ่ครับ จะได้ออกไปร้านอาหาร วันนี้ต้องเข้ากรุงเทพ ถ้าบ่แลนตอนนี้ก็บ่ได้แลนเพราะว่า ผู้จัดการให้ไปร้านอาหาร ไปช่วยร้านอาหารสิบเอ็ดโมงนะครับ บ่ายโมงก็ต้องกลับมาซ้อมรำ ก็เลยมีเวลา มีเวลาที่จะวิ่งอีกสามสิบนาที มาขายบัตรอ่า ขายบัตรแฟนมีตแอนด้วยนะครับขายบัตรกลุ่มปิด ใครยังไม่ซื้อกดลิงก์ที่ปักหมุดเลย ผู้ใดยังไม่ซื้อกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ แฟนมีตแอนนะครับเราจะจัดที่ โรงแรม ห้องประชุมโรงแรมเดอะบอส ห้องประชุมโรงแรมเดอะบอสครับ บัตรหน้างาน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเต็มแล้วครับเพราะว่าจำกัดแค่สามร้อยที่นั่ง ใครที่มาไม่ได้ก็ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ด้านล่าง หนึ่งร้อยน่าจะหนึ่งร้อยสิบเก้าไอสองร้อยสิบเก้าบาท ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม จะ สองพัน คนแล้วนะครับ ถ้าซื้อตอนที่คณะที่ผมไล่อยู่ตอนเนี้ยมันสิง่ายคือมันมีลิงก์ ที่ผมปักหมุดแล้วครับ แอดมินกำลังปฏิบัติการอยู่ กดลิงก์เลยครับ ขายบัตรซอยมองไม่เห็นทุกคอมเมนต์ ถ้ามีคำถามช่วยกันตอบนะครับ ถ้ามีคำถามช่วยกันตอบนะครับทุกคน ซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณครับ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะออกไป ไปไลฟ์ที่ วันที่ห้า เปิดให้บริการ ที่ร้านอาหารมาลองเดอร์นะครับ มาลองเดอร์คาเฟ่ ร้านอาหารไทยอิตาเลียนก็ เห็นผู้จัดการบอกต้องจองนะ แบบย่านมาพร้อมกันเหรอมัน ตอนรับบทท่านเดี๋ยวผมโพสต์ ถ้าใครจะมาเยี่ยม มา มาอุดหนุนก่อนวันที่ห้า มาอุดหนุนในวันที่ห้านะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดต เด็กๆอ๋อผมอยู่สารคามครับลูกอยู่ขอนแก่น ลูกสิมาวันที่สี่อะครับนี่ไหวคู่ อาจสิมาแต่แรกวันที่สามแหละมืออื่น ปีที่แล้ว ปีที่แล้วหนึ่งหมื่นคนนะพูดถึงในวันเกิดแอนอะ ปีนี้สิจะคนเนาะ เอิ้นกันมาเขาได้แล้วครับ ดึงกันคุณพี่คุณย่าคุณยายคุณแม่ ที่สนับสนุนกันมานี่เป็นวันพิเศษของแอน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดใช้ ห้องประชุมของโรงแรม The Boss Green นะครับ ได้ยินดีกับ สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งยินดีกับครบรอบวันเกิดแอน อายุสามสิบสามปี เรื่องที่สอง ยินดีกับการเปิดร้านอาหารมาลองเดอร์คาเฟ่ แอนด์รีสอร์ทนะครับ ยินดีที่สามก็คือ ยินดีกับการเปิดใช้ห้องประชุม และทุกคนจะได้ฟังเพลงของพี่อ้อมไม้เมืองหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับ แล้วก็วง เวียงนฤมล เต็มวงอีกสองชั่วโมงเต็มๆ พี่ขวัญข้าว กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างตอนนี้เลยครับผมแอดมินกำลังดึงทุกคนเข้ากลุ่มนะครับ ใครกดเข้าไปตอนนี้ได้เข้าตอนนี้เลย